สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนก จิรชัยรัตนสิน ศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง และปัจจุบันยังเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่บริษัทฮิตาชิ ABB Power Grid ด้วยค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอเรื่อง Case Study on Harmonics Problems and Solutions in Thailand and Asia Pacific ในเคส Passive Filter Bank สำหรับโรงงานรีดเหล็กแห่งหนึ่งค่ะ โดยหัวข้อก็จะมีการอธิบายภาพรวม การอธิบายอุปกรณ์ต่างๆ ผ่าน One Line Diagram ค่ากระแสฮาร์โมนิกและอินเตอร์ฮาร์โมนิกที่เกิดจากตัว Cycloconverter ค่าองค์ประกอบและการตอบสนองความถี่ของ Passive Filter แต่ละตัว กราฟแสดงความถี่ของฟิลเตอร์ ค่าที่ได้จากการวัดหลังจากติดตัวฟิลเตอร์แล้ว สรุปผลและคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ในเคสนี้จะกล่าวถึงโรงงานรีดเหล็กแห่งหนึ่งที่ประกอบไปด้วยมอเตอร์ AC ขนาดใหญ่ เพื่อใช้สำหรับรีดเหล็ก โดยจะควบคุมผ่านตัว Cycloconverter ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แปลงรูปคลื่น AC ที่มีความถี่และแรงดันคงที่ เป็นรูปคลื่น AC ที่มีความถี่ต่ำกว่า โดยไม่จำเป็นจะต้องมีตัว DC อยู่ระหว่างช่วง และตัว Cycloconverter นี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดของฮาร์โมนิกและอินเตอร์ฮาร์โมนิก โดยตัวอินเตอร์ฮาร์โมนิกก็คือกระแสหรือแรงดันที่มีความถี่เป็นจำนวนเท่าไม่เต็มจำนวนของความถี่มูลฐาน เช่น ฮาร์โมนิกออเดอร์ที่ 5 ที่ 7 และอินเตอร์ฮาร์โมนิกออเดอร์ที่ 5.5 หรือ 5.6 เป็นต้นค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหา power factor และปัญหาฮาร์โมนิกก็คือ passive filter ชนิดต่างๆ ดังนี้ ออเดอร์ที่ 2 ใช้ C type ออเดอร์ที่ 3 ใช้ band pass ออเดอร์ที่ 4 ใช้ C type ออเดอร์ที่ 5 ใช้ band pass ออเดอร์ที่ 7 ใช้ band pass และออเดอร์ที่ 11 ใช้ high passive filter ค่ะ โดยผลลัพธ์จะช่วยแก้ไขปัญหา power factor โดยเพิ่มขึ้นจาก 0.2 lagging เป็น 0.8 leading และค่า THDV จะลดลงน้อยกว่า 3% ค่ะ จากภาพ One Line Diagram ทางด้านขวามือ จะเป็นการต่อตัว Passive Filter ชนิดต่างๆ เพื่อมาแก้ไข solution ของเราค่ะ โดยแต่ละชนิดก็จะประกอบไปด้วยตัว R ตัว L และตัว C ซึ่งมีการต่อในรูปแบบที่ต่างกันค่ะ และในระบบก็จะมีตัวแหล่งกำเนิดฮาร์โมนิกหรือตัว Cycloconverter ค่ะ สูตรนี้จะเป็นการหาค่าความถี่ของกระแสตัว Cycloconverter และจะมีค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ตามด้านล่างนี้ค่ะ และรูปขวามือก็จะเป็นการต่อวงจรภายในของอุปกรณ์ Cycloconverter ค่ะ ตารางนี้จะแสดงถึงค่าตัว Cycloconverter และมอเตอร์ของระบบค่ะ ตารางนี้จะแสดงค่ากระแสฮาร์โมนิกและกระแสอินเตอร์ฮาร์โมนิกที่ถูกสร้างขึ้นโดยตัวไซโคลคอนเวอร์เตอร์ค่ะ กราฟนี้จะนำค่าที่ได้จากตารางข้างต้นนำมาใส่เป็นกราฟค่ะ กราฟนี้จะแสดงให้เห็นว่านำตัว C-type มาช่วยแก้ไข Harmonic Order ที่ 2 จะช่วยให้ Harmonic Order ที่ 2 ดีขึ้น โดยจะเห็นว่าค่า Impedance จะลดลง ซึ่งถ้าค่า Impedance ลดลงจะทำให้ค่า THDV นั้นลดลงด้วย อ้างอิงจาก V เท่ากับ IR หากเราทำให้ Impedance มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ เมื่อนำมาคูณกับ I ก็จะทำให้ V มีค่าลดลงด้วยนั่นเองค่ะ กราฟนี้ก็จะแสดงถึงค่านำตัว C-type มาแก้ไข order ที่ 4 ซึ่งที่ order ที่ 4 ก็จะมีค่า impedance ลดลง กราฟนี้ก็จะแสดงถึงการใช้ตัว band pass มาแก้ไข order ที่ 3 และ order ที่ 5 ซึ่ง order ที่ 3 และ order ที่ 5 ก็จะมีค่าลดลง กราฟนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่านำตัว band pass มาแก้ไข order ที่ 7 และนำ high pass มาแก้ไข order ที่ 11 ซึ่งที่ order ที่ 7 ก็จะลดลง แล้วก็ตัวที่ 11 ก็อาจจะช่วยลดลงค่ะ ในระบบนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดเคสอื่นๆ พร้อมๆ กัน เช่น อาจจะเกิดเคส Harmonic Order ที่ 3 และ 5 พร้อมกัน เราก็จะสับสวิตช์ตัว CBC อาจจะเกิด Harmonic Order ที่ 2 และ 4 พร้อมกัน เราก็จะสับสวิตช์ตัว CBA และ CBB หรืออาจจะเกิดทุก Order Harmonic พร้อมกัน เราก็อาจจะสับสวิตช์ตัว CBA CBB CBC และ CBD เป็นต้นค่ะ กราฟนี้ก็จะแสดงค่า impedance ของการใช้ฟิลเตอร์ Harmonic Order ที่ 3 และ 5 กราฟนี้ก็จะแสดงค่า impedance หลังจากใช้ตัวฟิลเตอร์ Harmonic Order ที่ 2 และ 4 กราฟนี้ก็จะแสดงค่า impedance หลังจากใช้ตัวฟิลเตอร์ Harmonic Order ที่ 2 3 และ 5 กราฟนี้ก็จะแสดงค่า impedance หลังจากใช้ตัวฟิลเตอร์ Harmonic Order ที่ 3 5 7 และ 11 กราฟนี้ก็จะแสดงค่า impedance หลังจากใช้ฟิลเตอร์ Harmonic Order ที่ 2 3 4 และ 5 กราฟนี้ก็จะแสดงค่า impedance หลังจากใช้ตัวฟิลเตอร์ของ Harmonic ทุก order ตารางนี้ก็จะแสดงค่าผลลัพธ์ที่ได้จากการวัด หลังจากติดตัวฟิลเตอร์เพื่อแก้ไขปัญหา Harmonic ในแต่ละออเดอร์ ซึ่งผลลัพธ์ ค่า THDV และค่า Power Factor ก็จะแสดงเอาไว้ณตารางด้านล่างนี้ค่ะ จากตารางข้างต้น หลังจากใช้ตัวฟิลเตอร์เข้ามาช่วยแก้ไขแล้ว จะทำให้ค่า Power Factor มีค่ามากขึ้นจาก 0.2 lagging เป็น 0.8 leading และค่า THDV โดยรวมจะมีค่าต่ำกว่า 3% คำแนะนำเพิ่มเติม ลำดับในการ switching จะมีผลต่อการลดทอนค่า Harmonic และ Inter Harmonic อุปกรณ์ C-type และ High Pass Filter Bank จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหา Inter Harmonic ได้ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะสรุปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ